ดูคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปน่าจะสั้นเห็นนี่ไหม ผมถูกแบน1วัน เหตุผลเพราะว่า หากคุณละเมิดมาตรฐาน โอเคนี่ไม่เกี่ยว ผู้ตรวจสอบเนื้อหาของเราได้พิจารณาแล้วว่าคุณทำว่าพฤติกรรมของคุณบน Roblox ละเมิดข้อกำหนดของเราตรวจสอบเมื่อ 16/3/68 บันทึกผู้กลั่นกรองไม่อนุญาตให้ใช้ซอฟต์แวร์ภายนอกเพื่อแก้ไข คอมไลแอนเหตุผลเพราะการโกงการล่วงละเมิดการแสวงหาผลประโยชน์ ไอเทมที่ไม่เหมาะสม อันนี้คือน่าจะเป็น ID ของมันมั้งแล้วผมลองคัดลอก ID นี้ไปนะ แล้วก็ลองเอาปันไปค้นหาใน Google แล้วมันคืออันนี้ ทุกคนเห็นอะไรไหมอันนี้คือไม่เกี่ยวนะชาวอานี่มันเป็นกิจกรรมใหม่ของใน Roblox อะนะอ่ะแล้วเผื่อไม่เชื่อนะเผื่อคนดูไม่เชื่อ ผมจะเอาเลขตรงส่วนตรงเนี้ยไป search ใน YouTube ด้วยดูนะ อันนี้ผม search ไปนะ search ใหม่ คนดูดูนี่มันเป็นกิจกรรมของ Mega ใช่ไหม Mega Edition เนี่ยมันเป็นกิจกรรมของมัน แล้วผมเข้าไปเล่นเฉยๆใช่ไหมแล้วผมก็โดนแบนไว้คนดูเนี่ยผมเอาเลข IP มาตรงนี้เลยเว้ยเนี่ยผมถูกแบน1วันการล่วงละเมิดไอเทมที่ไม่เหมาะสมเดี๋ยวผมยังไม่ได้รับไอเทมอะไรจากในนั้นเลยนะจู่ๆผมก็โดน ดูใครที่รู้ก็ช่วยบอกหน่อยนะจู่ๆแม่งก็โดนเฉยเลยอะไรเราไม่เข้าใจเลยจู่ๆผมก็โดนอะไร Roblox มันเป็นอะไรปะวะบอกมันบั๊กเหรออะไรวะเนี่ยผมแล้วงงกับ Roblox โอเคครับคนดูคลิปนี้ก็มีเท่านี้แหละบ๊ายบาย